ประมาณนะครับก็
โอ้โหคนเริ่มทยอยมานะครับ
ได้มีทางด้าน แฟนคลับจากหลายๆสถานที่ด้วยกัน
แม้ฝนตกไม่ยั่นนะครับไม่ยั่นนะครับรอชม
นะที่ได้เดินทางมา
น้องต้นข้าวเออสุดยอดเลย
ร่วมงานกันในค่ำคืนนี้ก็เรียกว่าเดินทางกันมาเยอะทีเดียวนะครับนะ เรียกว่าหลาย หมู่บ้านหลายตำบลหลายอำเภอนะ
นี่ฮะ แม้ฝนตกไม่ยั่นครับผู้
ซึ่งทราบข่าวมาแฟนคลับจากดำเนินจังหวัดราชบุรี
นะแฟนคลับ เอฟ ซีของน้องต้นข้าว
นะบอกว่าทางโน้นฝนก็เริ่มหยุดแล้ว ก็ไม่แน่อาจจะ
โอ้โห
เดินทางมานะ ซึ่งทีมงานส.สุพรรณโชว์นี้ก็
คนเริ่มทยอยมาแล้วครับ
อาจได้รับแรงเชียร์แรงใจจาก
หลังจากฝนซานะฮะ
พี่น้องแฟนคลับหลายๆสถานที่ด้วยกันนะครับที่ให้การ
หลังจากฝนซาคนเริ่มทยอยมาแล้วนะฮะ มาเป็นกำลังใจให้กับน้องต้นข้าวกันนะครับวันนี้
ต้อนรับ นะ ที่ทีมงานของสุพรรณส.สุพรรณโชว์ไปทำการแสดงสถานที่ต่างๆก็จะได้รับเกียรติจาก บรรดาพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ มาร่วมสนุกมาเต้นมารำกัน
อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะ
เขาเรียกว่าเป็นรำวงขนาดแท้
ที่ วัด
แบบดั้งเดิมนะรำวงจริงๆนะครับนะ
สะสี่เหลี่ยมนะครับดอนตูมนะ งานฉลองพัดยศตาตั้งนะครับ
ก็มีทุกบทเพลง
ตอนนี้
นะครับที่จะ
ผู้คนก็
ขับกล่อมในด้านเสียงเพลง
รอมาชมคอนเสิร์ตนะฮะตอนนี้
นะให้กับบรรดา มิตรรักแฟนเพลง ได้ร่วมสนุกกันนะครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้กันครับ
ยังไงก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับในเรื่องของเก้าอี้นะครับก็
สนับสนุนการไลฟ์สดสนับสนุนการเดินทางช่อง YouTube มานาสตอรี่ด้วยนะครับทุกคน
ตัวละยี่สิบบาทนะครับนะเป็นเก้าอี้สีเหลือง
วันนี้ก็มาครั้งแรกนะครับ เออ
สีขาวนั้นตัวละสี่สิบบาทนะ
ก็ มาไลฟ์สดให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ
ยังไงก็ติดต่อของ ได้ที่ทางเจ้าหน้าที่ของเราด้านด้านฝ่ามือของเวทีนะครับถ้าหากพี่น้องหันหน้าเข้าเวทีก็จะเป็นแถบซ้ายซ้ายมือของของท่านนะครับนะ เราก็มีเจ้าหน้าที่ของเราคอยดูแล อำนวยความสะดวก
ตอนนี้กำลัง
ให้กับบรรดา
จับจองโต๊ะนะครับ
แฟนคลับมิตรรัก
กางร่มรอเนาะ
หลายๆท่านที่เดินทางมา ร่วมงานกันในค่ำคืนนี้
กางร่มรอ
แล้วก็สิ่งสำคัญ
ดูงานกัน
เมื่อบรรดาพี่น้องเดินทางกันมาจอดรถของท่านเสร็จแล้ว อย่างไรก็ ช่วยดูและล็อกรถให้เรียบร้อยนะเพราะบางทีวันนี้รถอาจจะจอดไกลกันสักนิดหนึ่ง เพราะว่าสถานที่
โอ้เสียงเจ้าจ้าเจ้าจ้าเลยนะฮะเพราะว่า
ที่ท่าน
จับจองพื้นที่กัน
ได้จัดไว้จอดทางด้านรถ
แต่ถ้าวันนี้ไม่ติดฝนนี่ผมว่าบริเวณหน้าเวทีเต็มพื้นที่แล้วนะ
รถเข้าไม่ได้ นะ เพราะว่าฝนตกลงมานะครับเพราะแล้วซึ่งบรรดาพี่น้องแฟนคลับหลายๆท่านที่เดินทางกันมา
แต่เนื่องจากฝนตกตั้งแต่บ่ายสามเนาะ แล้วก็
ก็อาจจะจอดรถไกลกันสักนิดหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ก็ จะสองทุ่มแล้วแต่ก็ยังปล่อยๆอยู่
ยังไงก็
แต่ว่า
จอดให้ดีปิดไฟ
นะ
ล็อกรถของท่านให้เรียบร้อยซะก่อน
แฟนคลับ เอฟซีน้องต้นข้าวบ่อยั่นนะครับทาง
ตรวจทานดูให้ดีนะครับ แล้วก็สำหรับในค่ำคืนนี้ความบันเทิงด้านบนเวทีนะ
วัด สะสี่เหลี่ยมนะครับสู้เต็มที่นะ
ครบรถเต็มทุกรูปแบบแน่นอน
วันนี้
เรียกว่าไม่สร้างความผิดหวังให้กับทางด้าน แฟนคลับหลายๆท่านที่ได้เดินทางมาร่วมกันในค่ำคืนนี้นะครับ และซึ่งในงานนี้นั้นก็ต้องขอขอบคุณไปยังสปอนเซอร์ หลายๆท่านด้วยกัน ที่ได้ ร่วมด้วยช่วยกันบริจาคทรัพย์ของท่าน ร่วมกัน จัดงานขึ้นมาในครั้งนี้ให้กับท่านอาจารย์หยกของเรานะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณไปยังทีมงานของสุรินทร์
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับทุกคนครับบรรยากาศการ
ไลท์แอนด์ซาวด์ หรือว่าเสียเต้ยบ้านสวนใหม่ นะครับ วันนี้ก็นำระบบไฟ
รับชมแชทสดจากหัวหินนะครับครับผมยินดีต้อนรับครับผม
แสงสีเสียง เวทีมาร่วมด้วยช่วยกันโดยที่ไม่ได้คิดสตังค์
คุณรัตดารอชมครึ่งร้อยจากกทม
แม้แต่บาทเดียวนะครับ
นะครับครับผม
แล้วก็พร้อมด้วยไฟประดับ
โอ้โหนี่ฮะเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มทยอยเข้ามาแล้วผู้คนตอนนี้
ในงานก็เป็นของ ทีมงานสุรินทร์ไลท์แอนด์ซาวด์เช่นกันก็
เพราะว่า เหลือเวลาอีกไม่มากนะ
ไม่ได้คิดสตังค์เช่นกัน
น่าจะ
มาแบบฟรีบริสุทธิ์นะครับผม
อีก สี่สิบนาที อีกสิบอีก สี่สิบนาทีนะฮะก็ สองทุ่มครึ่งนะ
แล้วก็ขอบคุณไปยังเสียบีด้วยนะครับมือซาว
ก็จะเห็นการแสดงคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าวกัน
ระดับประเทศ เรียกว่าเป็น มือซาวที่ ควบคุมระบบเสียงให้กับศิลปินหลายๆเบอร์ วันนี้ก็เดินทางมาร่วมด้วยช่วยกันกับทีมงานสุรินทร์ไลท์แอนด์ซาวด์สำหรับในค่ำคืนนี้นะต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงทีเดียวก็เดินทางมาจากกาญจนบุรีนะครับโดย เสียบีของเรานะครับเอาช่วงนี้นะครับตอนนั้นแฟนคลับ
โอ้คนเริ่มทยอยมาแล้วครับทุกคนตอนนี้
หลายๆท่านนะครับที่เดินทางกันมาตอนนี้ทีมงานยังไม่ได้ทำการแสดงก็
ทยอยมาเรื่อยๆนะ
อาจจะ เดินซื้อหา เลือกซื้อสินค้าวันนี้ร้านค้าเยอะทีเดียวนะครับนะ น่าจะเป็นร้อยฝาล้านด้วยกัน นะ อ่า ครับ ครับยังไงตอนนี้ก็ไปเลือกซื้อเลือกหา อ่า
อ๋อ
โอ้เรียกว่าในงานนี้
เต็มไปด้วยร่มนะ <laughs> เพราะว่าฝนยังไม่หยุดนะครับท่านผู้ชม
มาขายทุกอย่างนะ พี่น้องอยากทานอะไรเรียกว่า
เออ
มีครบทุกอย่างเลยสำหรับ การในการ
คุณธนงศักดิ์สุดยอดครับนะฮะ
จัดงานครั้งนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณไปยังทีมงาน
พี่ช่องไหนครับเนี่ย
อ่า
มานาสตอรี่ครับผม
เอกโปซาว
อ๋อ
นะบ้านกำแพงแสน
ฝากกดติดตามด้วยนะครับมานาสตอรี่
วันนี้ก็นำเครื่องปั่นไฟมา
อ่าอะไรนะ
มามานาสตอรี่
ช่วย ก็ไม่ได้คิดส
มานาสตอรี่
ครับ
ตังค์เช่นกัน
มออะมอ
แมงแมงกะบี้อะไรมาปะ
โดยภายใต้ การนำของ
แมงกะบี้วันนี้ไม่มา
แมงกะบี้ไม่มาเหรอเอออ๋อไปเจอกันที่
น้องเต้ยของเราหรือว่าทีมงานสุรินทร์ไลฟ์สาวนะครับ
เมืองกาญ
ก็ต้องขอขอบคุณไปยัง
วันนี้แมงกะบี้
เออ
พี่เอก
พักก่อนว่าเออ
นะโปซาวแห่งบ้านกำแพงแสน
เราพักก่อนอ่า ครับ
นะครับก็เดินทางนำเครื่องปั่นมาร่วมด้วยช่วยกันสำหรับในงานนี้
เออ
น่าจะหยุดแล้วเนาะ
ฝนก็เริ่มเริ่มเบาแล้ว
เริ่มเริ่มเบา
เริ่มซาแล้วน่าจะหยุดแล้วแหละ น่าจะหยุดแล้วล่ะ เพราะว่าตอนทุ่มหนึ่งยังยัง
ใช่
มายืนอย่างนี้ไม่ได้นะเปียกนะ
ตอนนี้ผมขับรถมาโอ้โห
เออ
แรงมาก
มาจากไหนฮะ
ผมมาผมอยู่สมุทรปราการเนี่ยครับ
สมุทรปราการ
ครับ
โอ้เป็นแฟนคลับ FC น้องต้นข้าว
ใช่ครับ
โอ้โห วันนี้ก็มาให้กำลังใจที่นี่เลยที่
ติด ใช่ติดตามน้องตลอด
อ๋อติดตามน้องตลอด
ไปตอนตอนตอนที่น้องไปอ่าแล้ววัดโบบัวโรยตรงสมุทรปราการน่ะ
อืม ครับ
โอ้โหร้อน <laughs> มาวันนี้สงสัยจะหนาว <laughs>
ฮะ วันนี้หนาวเลยนะเย็นเย็นชุ่มฉ่ำ
ก็เลยมัน หนาวเย็นเย็นดี <laughs> คงคงใจ
เออ ครับผม แล้วเป็นยังไงบ้างครับติดตามน้องมานานหรือยัง
ก็เริ่มตั้งแต่เขาได้แชมป์มา
อืม ตั้งแต่เขาได้แชมป์ดูมาตลอดเลย
ดูมาตลอด ใช่
ครับ
วันวันนี้ก็ดู ดูนิดนึงว่าคนที่ว่าชิงชิงแชมป์อะนะที่ได้แชมป์มาใหม่อ่ะก็ดูนิดนึงอ่าเขาก็ยังเริ่มเริ่มเหมือนเป็นผู้ชายแหละ
ครับ อ่า อ๋อ
เริ่มเริ่ม อ่าเริ่มดีขึ้นดีขึ้นอ่ะ
ครับผม
คงจะหาประสบการณ์นะครับ
ครับผมอืมแต่เราก็ยังติดตามน้องต้นข้าวตลอด
ใช่โอ้แต่ แต่น้องต้นข้าวเนี่ยสุดยอด
ครับผม อ่า
อายุยังน้อย
อืมสิบสองขวบสิบสองปี
เก่งใช่ใช่พี่
เออ แต่ว่าก็
ครับ
เสียงนี่เพราะมากเนาะ เสียงเพราะมาก
เสียงโอ้โห สุดๆเลย
ครับผมอ่ะขอบคุณพี่ครับผม
ครับครับ
อ่ะพี่เขามาจากสมุทรปราการนะครับติดตามน้องต้นข้าว นะวันนี้ก็มาทักทายนะครับ อ่ะตอนนี้เริ่มจองโต๊ะกันแล้วนะครับทุกคนครับเริ่มจองโต๊ะเริ่มกางร่มกันแล้วเพราะว่ายังปล่อยๆอยู่นะครับยังปล่อยๆอยู่ สุดยอดเลยวันนี้ คนดูสู้ไม่ถอยฮะอ่ะแฟนคลับ FC ของน้องต้นข้าวนะฮะ สู้ไม่ถอยนะฮะ อ่ะเราก็ดูนะ บรรยากาศหน้าเวที นะครับสอนสุพรรณโชว์วันนี้ อ่ะสองทุ่มครึ่งน้องต้นข้าวขึ้นเวที นะครับกับการแสดง คอนเสิร์ตวันนี้การร้องเพลงวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ติดตามนะ วันนี้ที่ วัด สะสี่เหลี่ยมนะครับงานฉลองพัดยศนะครับเป็นอย่างไรนะครับวันนี้โอ้นะ ชาวบอกชาวบ้านนะที่ ติดตามน้องตั้งแต่ รายการดวลเพลงชิงทุนนะตั้งแต่ได้แชมป์มานะก็อยากมาเห็นอยากมาสัมผัสอยากมาฟังเสียงแบบ ใกล้ชิดนะก็ แม้มีอุปสรรคนะครับ ก็บ่ยั่นเนาะบ่ยั่น <laughs> เออบ่ยั่นเอาล่มเอาเสื้อกันฝน มากางรอเลยนะครับ